ใครจะไปคิดครับว่าแค่ไอการตรวจเลือดธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะนำเราไปค้นพบสู่เรื่องราวที่น่าช็อกได้ เรื่องเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับหญิงอเมริกันคนหนึ่งครับที่เธอก็แบบส่งน้ำลายตัวเองไปเพื่อตรวจ ดี เอ็น เอ ดูเล่นๆเนี่ยแหละทว่าผลที่มันออกมานะสิครับมันกลับไม่เล่นเลยเธอได้พบว่าไอสิ่งที่เธอเชื่อว่าตัวเธอเป็นมาตลอดนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวลึกลับและอยากจะให้รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary คลอดมาให้ฟังแบบนี้ทุกวันนะครับก็รบกวนกดปุ่มไลค์แล้วก็ตบปุ่มกระดิ่งให้แอดหน่อยนะฮะแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าญาติโกโหติกาบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเทือกเขาอันไตไม่ใช่ละ คือถ้าแอดจะให้เพื่อนๆลองนับลำดับญาติไล่ขึ้นไปเนี่ยว่าใครเป็นพ่อใครเป็นปู่ใครเป็นคุณทวดเนี่ยเพื่อนๆจะไล่ได้สักกี่ระดับครับ หลายๆคนบอกไม่สนแอด <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงนางหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิส คอลลินซึ่งเธอนะครับก็เป็นคนสหรัฐที่อยู่ๆเนี่ยก็อยากจะรู้ขึ้นมาว่าต้นตระกูลพงพันธุ์ของเธอเป็นใครครับเพราะว่าแม่อลิสนะครับเธอก็มีแม่ที่แบบเป็นนักลำดับวงตระกูลนะครับคือคุณแม่เนี่ยมักจะบันทึกอะไรทุกอย่างของครอบครัวไว้หมดเลยที่จะเป็นแบบต้นไม้ Family Tree นะครับมีใครเคยเห็นบ้างไหมที่มันจะโยงใยสายกันเป็นครอบครัวอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละครับคุณแม่เขานะครับก็จะมีสมุดโน้ตเล็กๆเล่มหนึ่งที่จะใช้แบบจดชื่อคนในครอบครัวทั้งที่แบบตายแล้วหรือว่ายังไม่ตายนะครับซึ่งฟังดูแล้วมันก็สยองเหมือนกันนะเปิดสมุดดูแล้วแบบเห็นชื่อคนตายเพียบเนี่ย แต่นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้อลิสเนี่ยได้รู้ว่าฝั่งแม่ของเธอนะครับมีเชื้อสายเป็นชาวไอริชที่ผสมกับชาวอังกฤษครับซึ่งก็ได้ย้ายมาอยู่ในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ห้าร้อยกว่าปีที่แล้วนู่นคือบันทึกไปไกลมากไม่รู้กี่ชั่วโคตร ทว่ากลับกันครับกับฝั่งของพ่ออลิสเนี่ยเธอกลับไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับพ่อเธอครับนั่นเองฮะมันก็เลยทำให้อลิสเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจอย่างมากเธอก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเอาละก่อนที่พ่อฉันจะจากไปเนี่ยฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าปู่ย่าตาทวดของฉันเป็นใคร โดยเริ่มจากการสืบถามจากข้อมูลที่พ่อพอจะรู้เนี่ยแหละแบบพ่อจ๋าย่าหนูเป็นใครปู่หนูเป็นใครอะไรแบบนี้ซึ่งพ่อก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากหรอกครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กมาเนี่ยพ่อของอลิสนะครับก็ได้ถูกนำมาฝากไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งฮะตั้งแต่พ่อยังแทบจะจำความอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งวันเกิดตัวเองนะครับคุณพ่อก็ยังแบบงงๆอยู่รู้คร่าวๆแค่ว่าคุณปู่กับคุณย่านะครับน่าจะเป็นพวกชาวไอริชเหมือนกันที่ได้อพยพมายังอเมริกาครับซึ่งก็ได้อพยพมาในยุคของการมาขุดทองใน Land of the Free เนี่ยนะครับที่มันฮิตมากคือตอนนั้นเนี่ยยุโรปมันจะแบบยากจนแล้วคนในยุโรปเนี่ยก็จะแห่กันมาที่อเมริกาครับ อารมณ์ประมาณแบบช่วงที่ชาวจีนหอบเสื่อผืนหมอนใบมาที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้แหละ และด้วยความลำบากแบบนี้นี่เองแหละครับก็เลยทำให้คุณย่าของอลิสนะครับได้เสียชีวิตไปตั้งแต่คุณพ่อยังเป็นเด็กๆทีนี้คุณย่าก็เลยทิ้งคุณพ่อเนี่ยให้ปู่เลี้ยงไปครับแต่ทว่าด้วยความยากจนอะไรแบบนี้ที่ต้องเลี้ยงแบบจำกัดจำเขี่ยไงก็ไม่ไหวละสถานีรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับเขาก็เลยมารับไปฮะซึ่งที่นี่เนี่ยก็ดูแลพ่อแบบก็พอจำกัดจำเขี่ยเหมือนกันอีกเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้พ่อของอลิสเนี่ยเป็นโรคขาดสารอาหารแล้วก็มีตัวเตี้ยที่แคระแก่นลงครับ ซึ่งพอโตมาเป็นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยคุณพ่อก็ได้ออกจากสถานีรับเลี้ยงเด็กกำพร้านั้นมาครับแล้วก็มาเป็นกรรมกรมาเป็นทหารก่อนที่จะได้มาเจอกับคุณแม่ของอลิสแล้วก็แต่งงานปั๊มปั๊มกันเป็นอลิสออกมาเนี่ยแหละทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่คุณพ่อพอจะบอกได้ครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่น้อยมากเลยคือมันไม่ได้ช่วยอะไรอลิสเลยจนกระทั่งพ่อเธอได้เสียชีวิตไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับที่ถ้าเป็นแอดเนี่ยแอดก็คงจะหยุดค้นหาพงพันธุ์ต้นตระกูลไปแล้วแต่ว่าแม่อลิสครับเธอกลับไม่หยุดครับเธอก็ทู่ซีหาต่อไป จนกระทั่งไปเจอกับเอกสารบางอย่างครับที่สืบไปได้ว่าคุณปู่เนี่ยได้คลอดเพราะไม่ คุณย่าได้คลอดพ่อออกมาในย่านหนึ่งของนิวยอร์กครับถ้าเป็นคุณปู่คลอดนี่คือหลอนกันเลยทีเดียว ซึ่งปู่นะครับก็ได้ทำงานเป็นคนขับแท็กซี่ครับเสร็จแล้วเมื่อตอนที่คุณพ่ออายุประมาณเก้าขวบเนี่ยคุณย่าก็ได้จากไปทีนี้พอคุณปู่ทำงานหาเลี้ยงคุณพ่อไม่ไหวเนี่ยไอ้พวกนักสังคมสงเคราะห์นะครับก็เลยมาจับคุณพ่อแยกไปเลี้ยงไว้ที่สถานีรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งในเอกสารนี้เนี่ยมันก็ได้เชื่อมโยงไปถึงชื่อสถานีแห่งนั้นด้วยครับที่ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะปิดไปแล้วแต่มันก็ยังมีรายชื่อของแม่ชีบางคนที่เขาได้เคยทำงานที่นั่นนะฮะก็ยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นนะครับแม่อลิสก็เหมือนกับจะเห็นหนทางสว่างแล้วก็ไม่รีรอครับเขียนจดหมายไปติดต่อกับแม่ชีเหล่านั้นถามไถ่ถึงพ่อเธอแต่แล้วทางสว่างนะครับก็ต้องถึงกับดับวูบลงเพราะว่าแม่ชีเหล่านั้นนะครับก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรถึงพ่อเธอมากเลยนอกจากแค่วันที่พ่อเนี่ยได้เข้ามาในสถานที่รับเลี้ยงเด็กวันไหนแล้วก็ได้ออกไปวันไหนเท่านั้นครับ แม่อลิสเนี่ยก็ต้องคอตกไปกว่าอีกเกือบสิบปีครับและแล้วก็มาถึงในยุคของปี สองพันสิบสอง นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีของเล่นอันหนึ่งซึ่งฝรั่งเขาฮิตเล่นกันมากนั่นก็คือเซตการตรวจ ดี เอ็น เอ ครับที่แอดไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีกันหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนฝรั่งหลายๆคนของแอดเลยฮะที่เขาฮิตไปลงทะเบียนตรวจกันซึ่งพอถึงคิวเนี่ยมันก็จะมีเซตตรวจหนึ่งครับส่งมาที่บ้านเราให้เราได้ไปเก็บน้ำลายกันเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปยังแลบครับ ซึ่งพอเขาเอา ดี เอ็น เอ ของเราไปวิเคราะห์นะครับเขาก็จะบอกว่าเราเป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์เป็นจีนกี่เปอร์เซ็นต์หรือบางคนก็ไกลไปแบบบรรพบุรุษตัวเองเป็นไวกิ้งอะไรแบบนี้เลยก็ยังมีนะครับคือมันบ้ามากน่าเสียดายในที่ตอนนั้นไม่ได้ลองเล่นดูแต่ก็นั่นแหละครับแม่อลิสนะครับพอเธอได้ยินถึงเรื่องราวนี้แล้วใช่ไหมเธอก็รู้สึกว่ามันเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในกุญแจในการไขความลับของครอบครัวเธอฮะก็เลยลงทะเบียนแล้วก็ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ กับ sister ของเธอเนี่ยแล้วก็ส่งน้ำลายไปครับซึ่งผลที่กลับมาเนี่ยก็ต้องทำให้เธออึ้งไปกว่าเก่าอีกเพราะว่าครึ่งหนึ่งของเธอนะครับมันเป็นไอริชแล้วก็อังกฤษเหมือนที่แม่ของเธอบอกเลยแต่ถ้าว่าไอ้ครึ่งที่น่าจะเป็นของฝ่ายพ่อเนี่ยสิมันมีเชื้อสายเป็นทางยุโรปตะวันออกเป็นยิวแล้วก็เป็นอาหรับอะไรประมาณนั้นครับคือไหนพ่อบอกว่าญาติๆเนี่ยเป็นชาวไอริชไม่ใช่เหรอทำไมผลมันเพี้ยนไปได้ล่ะหรือว่าแม่หนูจะมีชู้ ไม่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 คงไม่เป็นแบบนั้นหรอก มันคงเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นที่ห้องแลบแน่อลิสก็คิดไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบนั้นนะเขางุ่มง่ามแล้วก็เอา ดี เอ็น เอ ของเขาไปปนกับ ดี เอ็น เอ ของคนอื่นอะไรแบบนี้มันก็เลยเขียนจดหมายส่งโวยไปกับทางสำนักตรวจครับ ซึ่งทางสำนักก็แบบเข้าใจแล้วก็แบบส่งเซตตรวจมาให้ใหม่ แต่พอตรวจไปใหม่อีกรอบนะครับ ผลมันก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม คราวนี้อลิสก็แบบเริ่มหน้าซีดเลยสิ หรือว่าไอ้เรื่องที่แม่เขาไปมีชู้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะแม่เนี่ยก็เป็นทั้งคนที่เคร่งศาสนาแล้วก็รักพระเจ้าจ๋า หรือว่าถ้ายายจะไปมีชู้มันก็ไม่ได้เนี่ยแหละ เพราะยายนี่ก็เคร่งยิ่งกว่าคุณแม่ซะอีก เอ๊ะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวทางฝั่งพ่อเนี่ยเขาโกหกมาตลอดเลย เพราะว่าในยุโรปตอนนั้นนะครับมันก็จะมีการล่าชาวยิวใช่ไหม ดังนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาก็โกหกว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวไอริชแทนเพื่อที่จะแบบอพยพมาอย่างอเมริกาได้ครับ แม่อลิสนะครับก็เลยคิดว่าเอางี้งั้นเรามาตั้งต้นใหม่กับญาติญาติของทั้งสองฝ่ายดีกว่า คือก็ไปรบกวนญาติฝั่งพ่อมาคนหนึ่งแล้วก็ญาติฝั่งแม่มาคนหนึ่งนะครับให้พวกเขาเนี่ยช่วยส่ง ดี เอ็น เอ ไปตรวจดูหน่อย เพื่อที่จะดูว่ามีสายเลือดเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่อลิสนะครับเธอก็ได้สงสัยมาตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว คือมันจะมีหลายๆ ครั้งที่เธอได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็สังเกตว่าพ่อของเธอเนี่ยจะเป็นคนเดียวครับที่ดูแตกต่างกับญาติๆคนอื่น คือพ่อเนี่ยจะมีสีผมที่แบบดำกว่า แล้วก็มีลักษณะตัวที่เตี้ยกว่าครับ ต่างจากญาติๆคนอื่นมาก แต่ตอนนั้นเองเนี่ยเธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากครับ เพราะว่ายังเด็กๆไง แล้วก็ในแถบตะวันตกเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้อยู่แล้วที่แบบว่าหนึ่งครอบครัวมันจะมีทั้งคนผมทองผมดำปะปนกันไปอะไรแบบนี้ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมที่แบบดำกันหมด แต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับแม่อลิสก็เริ่มเก๊กซิมเลย เพราะรู้ว่าเธอเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับทางฝั่งพ่อเธอเลยครับ แล้วแบบพ่อเธอเนี่ยไปผุดมาจากที่ไหนล่ะ ในตอนนั้นนะครับอลิสก็กลัวมากครับว่าจะโดนญาติๆทางฝั่งพ่อเนี่ยอัปเปหิออกหมด เพราะแบบก็ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกันทางสายเลือดเลยใช่ไหมแต่ญาติญาติฝั่งนู้นนะครับก็บอกว่าเออลือๆอย่าคิดมากนะก็อยู่กันมาตั้งแต่หอยยังเท่ามดตะนอยจะให้ตัดขาดเพราะเรื่องแค่นี้มันก็บ้าไปแล้วมามาเรามาช่วยกันสืบหาความจริงของพ่อของเธอกันดีกว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหน เอาจริงๆพ่อเธอเนี่ยอาจจะถูกสลับตัวตอนอยู่บ้านเด็กกำพร้าก็ได้นะ เพราะแบบไอ้พล็อตละครคลาสสิกของสยามแลนด์เนี่ยเขาก็ทำให้เห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมที่แบบสลับกันแล้วก็คนนึงไปเป็นคนรวยคนนึงไปเป็นคนจน อลิสก็เลยคิดว่าเออมันก็อาจจะจริงก็ได้นะ เธอก็เลยเริ่มทำการสืบครับ โดยการเอารูปของพ่อของเธอเนี่ยที่แบบก่อนจะเข้าไปในบ้านเด็กกำพร้าที่ถ่ายร่วมกับคุณปู่เนี่ยมาหนึ่งรูป แล้วก็เอาหน้าตาหลังจากที่พ่อของเขาได้ออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยมาอีกหนึ่งรูป ส่งไปให้ทางผู้เชี่ยวชาญตรวจครับ คือถ้าเด็กมันได้ถูกสลับตัวกันตอนอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าหน้าของไอ้สองคนนี้มันก็จะต้องไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นคนเดียวกันครับ ยืนยันโดยช่างภาพ ไม่ได้เกิดการสลับตัวอะไรขึ้นเลยในบ้านเด็กกำพร้าเขา ดังนั้นมันก็เหลือทางเลือกเดียวแล้วครับ ที่อาจจะดูเป็นละครสยามแลนด์สุดๆนะ แต่ว่าก็น่าจะมีความเป็นไปได้ นั่นก็คือเรื่องการสลับตัวในโรงพยาบาลครับว่าแล้วแม่อลิสนะครับก็ได้เริ่มทำการสืบข้อมูลจากรายชื่อเด็กที่คาดว่าจะเกิดในปีเดียวกับพ่อของเธอครับเพราะอย่างที่บอกพ่อเธอก็ปั๊มปั๊มเป๋อๆจำไม่ได้ใช่ไหมว่าปีเกิดของพ่อเนี่ยมันปีไหนรู้แค่ว่าอยู่ช่วงประมาณนี้เนี่ยแหละ ดังนั้นสิ่งที่แม่อลิสทำนะครับก็คือเธอเนี่ยไปเอารายชื่อทั้งหมดของเด็กที่เกิดมาในปีนั้นมาเลยครับมันไล่ดูว่าพอจะมีใครที่เป็นไปได้บ้างไหมก็มาคัดกรองดูครับโดยเอาเกณฑ์หลักๆในการคัดกรองก็คือครอบครัวเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นชาวยิวครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ตรวจตากันได้ง่ายๆนะคือการจดรายชื่อเด็กสมัยนั้นนะครับเขาไม่ได้จดตามวันเกิดนะก็จะจดแบบปนๆมั่วๆกันนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเด็กคนไหนเนี่ยได้เกิดที่บ้านหรือเกิดที่โรงพยาบาลแม่อลิสเนี่ยถึงกับมึนไปเลยทีเดียวครับแต่เธอก็อุตส่าห์หาไล่รายชื่อจนครบแต่พอครบเสร็จก็กลับไม่เจออะไรเลยคือเสียเวลาเปล่าว่างั้นเธอก็ได้ห่อเหี่ยวแล้วก็นอนแช่แป้อยู่สักพักหนึ่งครับพร้อมกับคิดว่าแบบเออหมดหวังแล้วมั้งคงจะไม่รู้หรอกว่าพ่อเธอเป็นใครมาจากไหน
ก็เลยทำพยาบาล
แต่แล้วนะครับมันก็ไม่รู้มีอะไรมาสะกิดใจของแม่อลิสครับเธอก็กลับไปดูไอ้เว็บไซต์ Database ที่ได้รวบรวมข้อมูลของคนที่เคยมาทำ test ดี เอ็น เอ แบบเดียวกับเธอนะฮะ ซึ่งในช่วงนั้นเองเนี่ยมันก็มีข้อมูลใหม่เข้ามาครับเป็นข้อมูลของคนที่พบว่าตัวเองน่ะเป็นชาวไอริชไม่ใช่ชาวยิวซึ่งมันก็บังเอิญมากนะครับเพราะถ้าหากว่าแม่อลิสจะมาเช็คก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็จะไม่พบกับผู้หญิงคนนี้อยู่ครับ เอาเป็นว่าแม่อลิสนะครับก็ได้ทำการติดต่อไปเพื่อที่จะได้คุยกับแม่นางคนนั้นครับซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่าเจสสิก้าเบนสัน โดยเธอนะครับก็ได้สงสัยในตัวครอบครัวของเธอเหมือนกันครับแบบว่าครอบครัวของเธอเป็นชาวยิวไม่ใช่เหรอทำไมตรวจสอบมาแล้วเลือดของเธอเนี่ยเป็นชาวไอริชครับซึ่งพอแม่อลิสได้ยินดังนั้นนะครับเธอก็เริ่มยิ้มกรุ้มกริ่มและพร้อมกับน้ำตาที่เล็ดออกมาด้วยความตื้นตันว่าแบบเราอาจจะได้เจอครอบครัวที่แท้จริงของเราแล้วล่ะสิเนี่ยแต่เพื่อความชัวร์นะครับเธอก็เลยต้องไปเช็คอะไรก่อนหน้านั้นนิดหน่อย เธอก็เลยถามไปว่าเออแล้วเธอจำได้ไหมแล้วว่าพ่อของเธอเนี่ยเกิดวันไหนซึ่งเจสสิก้านะครับก็ตอบมาว่าเกิดในวันที่สิบสามกันยายนปีหนึ่งเก้าหนึ่งสามฮะซึ่งเมื่อได้ข้อมูลปุ๊บเนี่ยแม่อลิสนะครับก็นำเรื่องราวทั้งหมดครับไปเช็คที่บัญชีวันเกิดของสถานีที่นิวยอร์กเลย ปรากฏว่ามันก็มีคนที่ได้เกิดขึ้นในวันนั้นจริงๆครับในโรงพยาบาลเดียวกับพ่อเธอเลยชื่อว่าฟิลิปเบนสันซึ่งน่าจะถูกสลับตัวกับพ่อของเธอเนี่ยแหละครับแล้วเธอก็ได้พบกับความจริงอีกอันหนึ่งที่จะเรียกว่าอะไรน่าสลดหรือน่าตื่นเต้นดี คือโรงพยาบาลสมัยนั้นนะครับมันทำงานได้ชุ่ยมากครับเพราะว่าเวลาเด็กเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเขานะครับก็จะเอาเด็กทั้งหมดเนี่ยมากองกองกันไว้ในเตียงเกิดเตียงเดียวกันครับคือคิดสภาพแบบเปลเด็กใหญ่ๆแล้วมีเด็กกองเต็มอยู่เพียบนะฮะ จะบอกว่าเป็นแบบคอกงขายลูกหมาก็ไม่ผิดเพราะไอ้รูปเก่าๆที่แอดได้ไปดูมานะครับมันเหมือนกับร้านขายลูกหมาเลยครับซึ่งการจะแยกหน้าตาของเด็กว่าคนนี้เป็นลูกใครเกิดมาเมื่อไหร่นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับความจำของคุณแม่แล้วก็พยาบาลล้วนๆเลยอนาล็อกสุดๆคือถ้านางพยาบาลมึนๆและอีแม่เป๋อๆนะครับเด็กที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะถูกสลับตัวกลับไปบ้านได้อย่างง่ายดายครับ นั่นแหละครับก็น่าจะเป็นตอนที่พ่อของทั้งสองคนเนี่ยได้ถูกสลับตัวกันแล้วถ้าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเขาไม่ใช้แท็กที่มันผูกข้อมือเด็กแล้วได้เขียนชื่ออะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นนะมันไม่มี คือกว่ามันจะคิดได้นะครับมันก็ประมาณ ยี่สิบ ปีไปแล้วหลังจากตอนที่เหตุการณ์นั้นเกิดนะครับแอดคาดว่ามันก็คงจะเกิดเคสการสลับตัวป่วงๆอะไรแบบนี้นั่นแหละแต่เขารู้ก่อนไงก็เลยแบบมาแก้ทันแล้วก็แปะแท็กนี้เข้าไป เมื่อความจริงทั้งหมดได้คลี่คลายนะครับทั้งอลิสและก็เจสสิก้าเนี่ยก็ได้มาหากันแล้วก็มาแลกรูปของครอบครัวแต่ละคนดูกันครับว่าครอบครัวที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงซึ่งอลิสนะครับก็ได้ค้นพบว่าการที่พ่อของเธอได้ตัวเตี้ยมากเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะการขาดสารอาหารในโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าครับเป็นเพราะว่าครอบครัวของฝั่งพ่อเธอเนี่ยมันก็เตี้ยมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนั่นแหละครับส่วนเจสสิก้าเองเนี่ยก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหากพ่อเธอไม่ถูกสลับตัวไปเนี่ยพ่อจะต้องไปตกอยู่ในสภาพของเด็กกำพร้าแล้วก็ฉากในชีวิตของเธอวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคนละบทเลยแล้วครับ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีเรื่องของศาสนาอีกคือฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นยิวอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคริสต์ใช่ไหมแล้วงี้เมื่อรู้แล้วว่าพวกเธอเนี่ยสลับครอบครัวกันพวกเธอเนี่ยจะต้องสลับศาสนากันกลับไหมเอาเป็นว่าไม่ต้องคิดมากนะครับอลิสเนี่ยก็ได้บินไปหาครอบครัวที่แท้จริงของเธอครับแล้วก็ได้พบกับพวกเขาเป็นครั้งแรกซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าหากว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาฮะแล้วเพื่อนๆล่ะฮะถ้าหากพบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราถูกสลับตัวขึ้นมาเพื่อนๆจะทำตัวกันอย่างไรครับก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับซึ่งซึ่งถ้าคอมเมนต์ไหนมันโดนๆเนี่ยแอดก็จะปักหมุดเอาไว้เพื่อนคนอื่นได้เบิ่งกันด้วยนะครับส่วน fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมแล้วแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย